สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บครับผม พี่โอนะแฟนพี่โอพี่นันนะครับพี่ปิ๋วแล้วก็
ครับผม
น้องนกค่ะ
ครับ
น้องนกแล้วก็
พ่อสีครับ
พ่อศรีครับอันนี้คือเจ้าของสวนนะครับผมพี่วันเนาะ
ครับ
นะครับลำไย นะครับแต่ว่าสวนนี้พี่นันนี่ตามเก็บมาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ตั้งแต่ทำต้นทำใบเลย
อ๋อนะครับพื้นที่พี่วันครับผม
นะครับ
ตอนนี้พื้นที่อำเภออะไรครับผม
อันนี้สอยดาวค่ะ
สอยดาวจังหวัดจันทบุรีเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับพี่วันใช้คุณเขียวมากี่ปีแล้วพี่
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วนะโอ้โหนะฮะต้องถามพี่นันก่อนมารู้จักพี่ได้ไงพี่อยู่โคราชใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มารู้จักพี่วันได้ไงพี่
ก็เป็นทีมงานของอาจารย์คำแพง
โอ
มาก่อนครั้บก็แนะนำมาครับอาจารย์คำแพงมาแนะนำให้รู้จักอีเขียว
ครับผม ครับ กับพี่วันใช่ไหม
นะครับของเราครับกับพี่วันครับ
ครับผมเป็นไงครับพี่วันแรกๆพี่เขียวกับพี่รู้สึกยังไงครับยังไม่เจอนะแรกๆอาจารย์กำแพงมาแนะนำเป็นไงบ้างพี่ เชื่อไหมตอนแรกผมถามจริง
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
นะโอ้โหคนจันทร์นะพูดอย่างเงี้ยนะ
เหมือน
อ่า
เกษตรกรทั่วไปฮะคุณจวร
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
เหรอ
ครับ
แล้วยังไงไปเปิด
ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง
ตอนแรกๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วพอมาใช้เต็มๆ2 ปีที่ผ่านมาแบบ 100% กับคุณเขียวเนี่ยมันเพราะอะไร
มันใช้แล้วมันเห็นผลนะคะ
เห็นผลยังไงต้องอธิบายกับลำไย
มันใช้แล้วมันก็สวยดีออกลำไยก็สมบูรณ์ ค่ะ
ความสมบูรณ์ของลำไยของพี่วันหมายความว่าไง
ลูกก็สวยใช่
มันเป็นยังไงพี่
หมายถึงว่ามันทำแล้วพอฉีดไปแล้วมันดกค่ะ
ดกไหม
หนึ่งคือลูกดกใช่ไหมพี่นัน
นี่คือ ครับ
ทำดอกง่ายด้วยถ้าเรา
ครับผม
ครับทำดอกง่าย
ทำบำรุงต้นก่อนแล้วก็มันก็ทำดอกง่าย
ครับครับ
พอทำดอกแล้วก็มันก็ติดเม็ดด้วย
อ๋
ครับ
การติดเม็ดสวย
อครับผม
ครับ
ปกติมันจะไม่ค่อยมันจะเป็นกระซ้าเยอะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะ
กระซ้าก็คือลูกไม่เป็นพวง
กระซ้าแปลว่า
ค่ะ
มันไม่เป็นช่อ
มันจะไม่เป็นพวงค่ะเพราะว่ามันติดมันเป็นดอกแล้วมันจะร่วง
ติดหยอมแหยมอ่ะ ติดมั่ง ครับ
อ๋อปัญหาของลำไยหนึ่งคือว่า
มันร่วง
ค่ะ
พอติดตอกแล้วมันร่วง
ใช่ มันไม่ดกอย่างนี้มันไม่เป็นช่ออย่างนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าคุณเขียวมาทำให้มันเป็นพุ่มเป็นพวงใช่ไหมพี่นัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผม และคุณภาพเนื้อแน่นมันหวานไหม
หวานค่ะหวานกรอบ
กรอบ
หวานกรอบนี่ดูจากคนที่รับจำหน่ายไปใช่ปะ
มัน
ราคามันดีกว่าคนอื่นไหมผมถามอย่างนี้
มันก็สวยมันก็ไม่เหมือนกับมันก็ไม่ดีกว่าคนอื่นแหละแต่ว่ามันก็ได้แพงกว่าหน่อยนึง
โหก็เลยดีกว่าแล้วนะ
อ่าแสดงว่าดีกว่า
แล้วก็สำคัญ
พวก
แสดงว่าราคาดีกว่า
ถนอมตัวเองเนี่ย
มันปลอดสารพิษสารเคมีไง
ครับผมฉีดปีหนึ่งกี่ครั้งยังไงครับพี่เรื่องลำไย
ครับผม
อืฉีด ทุก15 วัน10 วัน15 วันแล้วแต่ช่วงฝนช่วงถ้าว่าวันนึงก็15
ครับ
วัน12 วัน
ครับ
ค่ะ
อัตราส่วนเท่าไหร่พี่ลำไย
อัตราส่วนก็ฉันจะใช้1,000 ลิตรต่อ10 เม็ด
ครับ
ก็อ๋อโอเคพี่เขาเป็นถังใหญ่ใช่ไหมพี่นัน
4 แคปซูล ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฉีดใช่ป่ะ
ปีที่แล้วคุณจวรปีที่แล้วเนี่ยถังผลิตพี่วันใช้15แคปซูล
ใช่
เมื่อปีนี้ลด
ครับผม
ฉันมาลดลงมาเหลือแค่10
ลงมา
เม็ด
เพราะ
โลวะเก่า
อ๋อครับผม
ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเนี่ยประหยัดนี่คือลดต้นทุนมาทันที5 แคปซูลต่อถัง
ทีแรก ฉันกลัวมันไม่มั่นใจฉันก็ใส่ไป15 เม็ด
ครับ
ต่อ 1,000 ลิตร
อ่าฮะ
อ๋อแต่พอมั่นใจแล้วเรารู้ว่า
ตอนนี้ฉันมาใช้แค่10 เม็ดต่อ
ครับผม
ค่ะ
เริ่มใช้คุณเขียวตอนไหนฮะตั้งแต่สมมติเราเก็บตัวเนี้ยชุดเนี้ยเราเก็บไปแล้วปุ๊บเราเริ่มใช้คุณ
อืม อ่า ครับ
เดี๋ยวฉันเก็บเสร็จแล้วฉันจะแต่งช่อก่อน
เขียวตอนช่วง
อ่า
แต่งต้นก่อน
แต่งต้น
แต่ง
แต่ง
นะแต่ง
ต้น
ต้นก่อน
ต้น
แต่งใบแต่งกิ่ง
ค่ะแต่ง
ครับผม
นั่นเอง
ต้นก่อน
ครับ
แล้วฉันก็จะให้ลูกน้องฉีดทางดินรอบหนึ่ง
ครับ
อ่า
ฉีดทาง
แล้วก็
ฉันก็
ดินก่อน
ปล่อยไว้
บำรุงดินก่อน
ค่ะ
บำรุงดินปรับปรุงดิน
ครับผม
แล้วก็จะปล่อยไว้ค่ะพอแตกยอดแล้วก็ค่อยพ่นทางใบอีกรอบหนึ่ง
ก็คือเอาใบคือว่ายิ่งใบเยอะมันช่วยสังเคราะห์แสงใช่ไหมดูดซึมนะ
ประมาณกี่วันพี่วันหลังจากเราพ่นทางดินแล้ว
ครับผม
มันนึกว่าพูดถึงว่าอย่างเราใส่ทางดินเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็ต้องให้น้ำให้อะไรก่อนไปก่อน
กี่วัน ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็พอมันขยับแตกยอดประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มันก็จะแตกยอด
แตกยอดพอแตกยอด
แตกยอดแล้วก็
อืม
ปุ๊บนี่เราก็ฉีดขึ้นพ้นต้นเลยตั้งแต่
มาพ่น ใช่
ครับผม
โคนต้นยันต้น
ค่ะ
ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะพอนี้พอ
ครับให้ทั่วต้น
มาเป็นดอกปุ๊บนี่ยังไงพี่มีผ่าดอกมีอะไรมาขอความรู้เรื่องลำไยหน่อย
มีค่ะปีนี้ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วฉันไม่กล้าฉีดดอก
ครับ
อืมเพราะว่า
แต่ ฉันกลัวมันหล่น
บัวร่วง
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วปีนี้
เพราะของเราไม่รู้เขาเราไม่รู้เราก็ไม่กล้ามั่นใจที่จะต้อง
ครับ
อ่า
ฉีด
ครับ
มาปีนี้
มีความมั่นใจ
แฟนฉันเขาก็เลยบอกว่าคุณลองฉีดดอกดูไหม
ครับ
ผ่าดอกดูไหม
แปลงนี้คือแปลงที่ว่าฉีดดอก
โอ
แปลง้นี้
ผ่าดอกนะ
กี่ร้อยต้นพี่วันแปลงนี้
แปลงนี้ 600 ต้นค่ะ
ครับผม
600 ต้นนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห
หก อายุกี่ปีอายุกี่ปี
ช่อใหญ่มาก อันนี้6 ปีค่ะ
6 ปีลำไยกี่ปีได้ผลผลิต
ครับ
3 ปี4 ปีก็ได้แล้ว
3-4 ปีนะ
เอ้ยลูกค้าผม2 ปีก็ไอ้นั่นได้แล้วปล่อยเก็บผลผลิตได้แล้ว
อ่า ที่แสดงว่า ผลผลิตจากการกล้าฉีดผ่าดอกในปีนี้แบบ100% มันดกขึ้นไหม
ครับ
เขาช่วงดอกตูมเขาฉีดดอกอยู่ค่ะแต่พอช่วงดอกบานฉีดลงดิน
อ่าอ่า อ๋อพี่เขาฉลาดนะบำรุงดินไปเรื่อยๆไง
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่คือกลัวมันร่วงอีกแหละ
ครับร่วงอย่าง
อ่า ครับผม
กลัว
นี้เดี๋ยวย้อนไปที่ตรงฉีดผ่าดอกแล้วเนี่ย
อ่า
อ่าอ่า
ครับระยะห่างกี่วันหลังจากฉีด
ก็ที่นี่จะฉีดประมาณ10 วัน12 วันถึง 15 วันอย่าง
อืม
10ถึง 12 วันแล้ว
ช้าสุด
ให้สเปซให้
ค่ะ
แต่มี
แล้วแต่
สเปซ
ช่วงเวลาครับถ้าเรา
สเต็ปค่ะ
ครับผม
มีเวลาก็ฉีดได้นั่นได้เลย
ถามต่อพอได้อย่างเงี้ยพี่ยังฉีดอีกไหม
ฉีดค่ะ
ยังฉีดอยู่เพราะอะไรเร่งเหรอ
ฉันฉีดตั้งแต่ลูกเล็กอย่างนี้ฉันก็ฉีดแล้ว
ครับ ตั้งแต่ลูกเล็ก
อ๋อแสดงว่า
เพราะว่าฉันจะฉีดยาทุกครั้งฉันจะใส่ทุกครั้ง
100% แล้วนะ อ๋อครับผม
เดี๋ยว
แล้วใช้อย่างอื่นไหม
พี่วันการฉีดผ่าดอกเนี่ยมันต่างกันยังไงกับที่เราไม่ฉีดพี่วัน
อืมอืม
ที่ฉันปีที่แล้วที่ฉันไม่ฉีดดอกคือหมายถึงว่าเราก็ไม่มั่นใจว่า
อ๋
ครับ
มันจะดีไม่ดี
อครับผม
เราก็ไม่กล้าเสี่ยง
พอมาฉีดผ่าดอกปุ๊บ
อ่าฮะ
ค่ะ
มันให้ความเปลี่ยนแปลงไงพี่ขั้วมันเหนียวไหมลดการร่วง
อันนี้ก็เลยมันเปลี่ยนแปลงเหมือนว่า ใช่การหลุดลดการหลุดร่วง
ขั้วเหนียว
ลดการหลุดร่วงขั้ว
ขั้วเหนียวด้วย
อืม
เหนียวขึ้นนะครับมันจะไม่ร่วงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับผม ชัดเจนนะ
ก็ ชัดเจนนะตรงนี้
อ่ะแสดงว่าอย่างเงี้ยอีกกี่วันได้ผลผลิตพี่ที่จะเก็บพี่
อันนี้น่าจะเป็นเดือนกว่าๆหน่อย
เดือนกว่าๆพี่จะฉีดอีกไหม
อีกเดือนกว่า
ฉีดตลอดนะ
นี่แสดงว่าเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ก็คือต้องฉีด10 วัน 10 วัน12
ค่ะ
วันถึง15 วัน
ใช่
แล้วแต่เวลาฉีดตลอดเลย
จ้ะ
ก็คือฉีด
แสด
ฉันจะใช้ทุก
ไปที่ช่อเลยใช่ไหมพี่
ฉีดหมดเลยทั้ง
ฉีดทั่วให้ฟุ้งไปลอง
ค่ะ
แสดงว่าสวนเนี่ยอีเขียว100%ออร์แกนิก100%
ทั่วเลย ถูกต้องครับ
แล้วก็คือพี่เข้าลองขนาดว่าจะเก็บผลผลิตก็คือฉีดไปเลยถึงแม้เก็บแล้วก็บำรุงดินแสดงว่าให้คุณเขียวแบบ100%เลย
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเราเดี๋ยวเราไปเดินดูนะว่ามันเป็นพุ่มยังไงปัญหาของลำไยนี่คือลวดร่วงใช่ไหม
ร่วง
ร่วงนะครับ
ที่ว่าเป็นกระสาคือเฮ้ยช่อหนึ่งติด
อ่าฮะ อ่า
4-5 ลูกอะไรอย่างเงี้ยมันร่วงไง
ปีนี้ไม่มีหลุดร่วงเลยนะ
ครับ
พี่นันมาตามเก็บตั้งแต่
นี่โอ้โหนี่ไม่มีหลุดร่วง ตั้งแต่
ยอดครั้งที่แล้วนะ
ทำต้นเลยทำต้นทำใบแล้วก็เป็นช่อโอ้เนี่ยนะฮะ
อ้าวมันเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง ตอนที่มาเล็กๆนี่คือยังอยู่เต็มไหม
ลูกเล็กอยู่อย่างนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นี่อย่างนี้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนฉันจะฉีดตั้งแต่ขนาดเนี้
นิดเดียว
อ๋อครับผม
ครับนี่ฉีดตั้งแต่เป็นติ่งอย่างนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมกล้องลองซูมถ้าซูม
เขียวๆน่ะเขียว
ถือว่าดกไหมอ่ะพ่อสี
ได้ถึงนะ ครับ
อยู่จันถือว่าดกไหมอย่างเงี้ย
ดกครับ
ดกนะ
ครับ
นะครับมาดูคุณนกมาดูโอ้โหฮะมา
ใหญ่
เนี่ยฮะ
พี่โอมโอ้โห
อ่าฮะ
ใหญ่มาก
นี่ครับ
อันนี้เขาขายกันเนี่ยเขาจับเป็นต้นเหรอหรือว่าไงลำไย
เขาซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะเขาเรียกการเหมาใบ
ขายใบ
ขายใบอะครับ
ขายใบ
คือ
ยังไม่เข้าใจ
ปีนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนี่เขาเหมาไปปีหน้าแล้วพี่วันอธิบายดีกว่า
พี่วันอธิบายเฮ้ยจริงเหรอ
พี่วันอธิบาย คุณ
เดี๋ยวผมเอาใบปลอมมาใส่เลยเนี่ยพี่อันมา
เซล ยาบายพี่วันเชิญทางนี้พี่วันเชิญนี้
อันนี้
ยังไงอ่ะ
ลำไยนี่นะคะถ้าว่าปกติเขาบอกว่าถ้ายังไม่เก็บลูกเขาขอซื้อปี59เลย
นี่เขาซื้อกันปีหน้าแล้ว
ข้ามปีเหรอ
ปี 59
ใช่
แล้วเขาดูยังไงอ่ะ
เขาก็ดูเขาไม่ได้ดูอะไรเขาก็ดูสภาพต้นดูอะไรนี่แหละ
อ๋อเขาวิเคราะห์ต้น
ถ้าต้นสมบูรณ์เขาก็กล้า
อีก
ใช่ไหม
ซื้อไว้
ส่วนหนึ่งคุณจีวรเขาซื้อไปยันปี60ทำสัญญาจ่าย 60 แล้ว
60 เขาก็ซื้อกัน
เดี๋ยวจะไปดูต้นไอ
ครับ อันนี้เหมาเลยใช่ไหมเหมาล่วงหน้าครับ
้ใหญ่ๆนะ จะไปดูว่าเขาดูต้นเขาดูยังไงนะคุณภาพเป็นยังไงเขาถึงกล้าเหมาข้ามปีไง
ครับผม
นะครับคุณผู้ชม
เนี่ยกล้องดูหลายๆต้นนะกล้องลองซูมไปโอ้โหตัวเนี้ยนะครับ
สภาพต้น
ดกทุกต้นคุณ
ที่
สภาพต้น
จีวร
สมบูรณ์
นะครับ
ถ้า
สมบูรณ์ดูยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่เลยต้นนี้ดูได้ไหมอยากดูต้นสมบูรณ์วิเคราะห์ให้ผมดูหน่อยดิ
ฉันว่าในสวนฉันนี่สมบูรณ์หมด
อยากรู้อ่ะ
มันสมบูรณ์หมดอ่ะคุณจีวรทุกต้นกล้องแผ่นไปดูกล้องแผ่นไปดูมัน
เหรอ มาพี่นัน
ในสวนนี่
ทุกต้น
พาแหกเข้าไปดูข้างในหน่อยดิพา
สมบูรณ์หมด
นี่
เข้าไปดูข้างในมันยังไงพี่นันสมบูรณ์
นะครับ
มันเป็นพวงเป็นช่อ
นี่ไงความสมบูรณ์ก็คือช่อเนี่ยนะครับ
อ่ะฮะ
นี่เขาตัดออก
มันเยอะมันดก
หนึ่งดูอ่ะ ดกนะอันนี้ถือว่าดกเลยนะ
นะครับ เนี่ยอันนี้ถือว่าจะได้เลย
อีกประมาณเดือนกว่าใช่ไหมพี่วัน
ต้องดูอะไร
เดือนกว่าครับ
ก่อนอื่นดูอันนี้ก่อน
มา
ต้องดูใบก่อน
ใบ
ดูใบ
ก่อนอื่นดูใบก่อนค่ะ
สภาพใช่ไหม
แต่ใบมัน
ขอเราเชิญพี่วันครับ
ถ้าใบใหญ่ยาว
ใบใหญ่ยาวมัน
นี่ใหญ่ยาวมัน
ก็คือใช้ได้แล้วค่ะอันนี้คือสุดยอด
ใหญ่ยาวมันใหญ่ยาวมัน
ครับ
ฟังไว้นะลำไยใบใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
ยาวมัน
มัน
มัน
สุดยอดแล้ว
ชัดเจนนะ
สุดยอดแล้ว
แต่ใบกินไม่ได้นะ
เคลียร์นะ อันดับแรกนะดูอันนี้ก่อน
อันดับแรกดู
ครับใหญ่ยาวดูใบ
คนจับลำไยมาปุ๊บโอ้
รู้เลย
ใบมันใหญ่มันยาวมันฉันเอาละ
เฮ้ย นี่คนเหมาเขาจะดูเฮ้ยนี่แสดงส่วนนี้บำรุงดี
เข้าสวนนี้ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะนี้เขารีบ
ครับ
อ่ะฮะ
ซื้อเลย
เนี่ยรีบซื้อเลย
หลับตาเลยเอาเลยเท่าไหร่ก็ยอม
ใช่
ครับ
600ต้นพี่เหมาไว้เท่าไหร่
ขายเป็นโลค่ะ
เอาอันนี้เขาขายเอง
42 ป่ะพี่ตอนนี้
อันนี้ขายเอง
อ๋อเหรอเหมาไว้เพื่อขายเป็นโลเหรอ
40 เท่าไหร่
แปลงนี้ฉันขาย47
พี่วัน
บาท
โลละ
47โอ้
47 บาท
โล47
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วได้ 45 บาท
ได้เท่าไหร่ 45 บาทได้กี่โลอ่ะ
45 ปีนี้ขึ้นมาอีก 2 บาท
ปีนี้ผมกะมันก็ประมาณสัก40 ตันได้มั้ง
โอ
40 ตัน
40 ตัน
้
คูณหน่อยได้ไหม
40
อ่ะซอซอซอโจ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 
40 ตัน
40 ตัน
โอ้โจมโจโจโจ
ตันละ 470,000ใช่ไหม
45 45 45
ใช่
47,000หรือ 470,000
ใช่ 40 ตันละ47,000
7
ตันละ47,000
40 ตัน
คูณ 40 47,000 44 44 16 16
1,880,000 บาท
โอ้โห
โอ้ ต้นทุน
อันนี้ได้แน่นอน
ได้แน่ๆอ่ะตีไป2 ล้าน
กล้าการันตีว่าได้แน่นอน
ลดต้นทุนยังไงใช้อีเขียวของเราไปเท่าไหร่อาถามอย่างนี้พี่กอง
อันนี้ยังขออย่าเพิ่งสรุปได้ไหมฮะวันเก็บแล้วค่อยสรุป
พี่นันมาเก็บนะ
ไม่เอาที่ผ่านไปเอาที่ผ่านไปเนี่ย
เพราะว่า
ปีที่แล้ว
ที่ซื้อมาเนี่ยฉันซื้อมาเนี่ยฉันใช้ทุกสวนมันก็เลยยัง
รอบละ
อ๋อ
มันใช้หลายสวน
การันตี
เฉลี่ย
ใช้หลายสวน
เพราะฉันจะต้องเวลาเก็บเสร็จแล้วฉันจะต้องมาคำนวณว่าเออฉันใช้ยาไปกี่ถัง
ไม่อย่างนี้
ช่วย
ฉันถึงจะบอก
เอาเฉพาะรอบหนึ่งอ่ะพี่วันสวนเนี่ย 600 เนี่ยกี่ถัง
รอบหนึ่งนี่คือ รอบหนึ่งแปลงนี้ฉันฉีด6,000
ถังพันลิตรนะ
ลิตร
6,000 ลิตร
ค่ะ
6,000 ลิตร
6,000 ลิตรก็เท่า60 แคปซูล
60 แคปซูล 60
60
60 แคปซูล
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 60
โอ้ยเป็นเงินแค่ 3,000 กว่าบาทอะ
รอบละ 60 แคปซูล
ยังไม่ถึง
ครึ่ง
ครึ่ง
กล่อง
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 เลย
เองอ่ะเอง
ครึ่งกล่อง
ใช่
โอ้โห
สาม ไม่ถึง 3,000 คุณเจวอนอ่ะครึ่งกล่องอ่ะโอ้โห
คนรวยอ่ะ เดินหนีเลยอ่ะเอาไปเดินไปอ่ะพี่เคาะไปเรื่อยๆ
แสงแดดและมลภาวะ ตัวการที่ทำร้ายผิวเรา ไหนจะอายุที่มากขึ้น ริ้วรอยที่ตามมา ความหมองคล้ำทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพ ปัญหาทั้งหมดนี้ป้องกันได้ด้วย Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก นวัตกรรมใหม่จากประเทศฝรั่งเศส ที่สกัดจากแมงกระพรุนที่เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถย้อนวัยกลับสู่วัยหนุ่มสาวได้ด้วยตัวเองทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสไร้ริ้วรอยได้อย่างเป็นธรรมชาติ มาไขความลับของผิวด้วย Medas Anti Aging Cream จากฝรั่งเศส ใบหน้าขาวเด้งใสลดริ้วรอยชะลอวัยด้วยสเต็มเซลล์จากแมงกระพรุนใต้ท้องทะเลลึก โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 3,500 บาท พิเศษ 3 กระปุกลดเหลือเพียง 7,500 บาท โทร 087 930 7822 086 027 1944 ID Line 084 671 5111 รับประกันเห็นผลตั้งแต่ใช้กระปุกแรก Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก
พี่วันช่วยคือ
เนี่ย
6 ปีนี่คือต้นสม่ำเสมอนะความสูงนะ
จะดูไหมล่ะฮะข้างหลัง
โอ้ได้สม่ำเสมอพี่อย่างเงี้ยชัดเจนมาก
นะครับมันไม่ใช่แค่ตรงนี้นี่
สูตรนู่นเลยค่ะ 28 ไร่ไปดูได้เลยค่ะถ่ายทั่วได้เลย
ทุกต้นเนี่ยเรามองดูสุดลูกหูลูกตาครับ นะครับเนี่ย
คือไม่มีปิดสักต้น
ไม่มีค่ะ
แม่เนาะ
ชัดเจนอ่ะเอาลายเนี่ย
คือ ยอดตรงไหน ช่อตรงนั้น
ครับผมโอ้นี่ของแท้มันต้องมีพุ่งนะเอานี้คุยกับลุงศรีลุงศรีอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับลุงศรีก็ทำสวนลำไยเหมือนกัน
เป็นตัวแทน ทำสวนอะไร
ทำสวนลำไยเหมือนกันครับ
วิเคราะห์ให้หน่อยมันยังไงอึ้งไหม
อึ้งครับ <laughs> รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วเนี่ย
นั่
เออ
ครับ
นไง
ดีที่สุดแล้ว
ไม่คุณจวรเห็นไหมเดี๋ยวกล้องกลับไปอินเสิร์ตส่วนข้างๆอ่ะนะที่ว่ามันดำอ่ะพี่วัน เกษตรกร
ปัญหา
เอาอย่างนี้แปล
ไม่ได้เลย ครับ
งข้างกันเนี่ยลาดพร้อมกันค่ะ
มันทำไม ดำเพราะอะไร
เออ
เทียบได้เลย
เป็นลาเหรอ
ลาดพร้อมกัน
มันลาหรืออะไรอ่ะ
ไม่มองดูได้เลยค่ะไปดูได้ติดกันเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปดูนะว่าไงเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปนะมา
ครับ ไม่ไอ้ส่วนที่ดำเนี่ยข้างๆเลยที่เขาไม่ได้ผลผลิตเลยพี่วันเขา
ไม่คือ
ใช้อะไร
ส่วนใหญ่ลำไยนี่จะ
การมันดำ
ดูฮะ
มีแต่ปัญหาเชื้อรา
เนี่ยแปลงที่ข้างกันเนี่ยเขาลาดพร้อมกันแล้ว
ไม่มีแมลง
คือกำลังบอกว่า
คือการดูแลกันไม่เหมือน
ผมเห็นขั้วลำไยของพี่วันนะคือมันสวยอ่ะมันไม่มีเชื้อราไงเห็นง่ายๆนะ
ไม่มี
ครับครับ
ปกติเราไปซื้อบางทีเราซื้อมามันจะมีไอ้ดำๆเกาะตามเม็ดอ่ะ
ลาดำตามนี้ไม่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่นั่นคือเป็นลาดำไม่มีนะ
เป็นลาดำ ครับ ทีนี้ฉีดคูเขียวแล้วไม่มีล ไง
นะครับ
ไม่มีลานี่คือการป้องกันเราป้องกันตั้งแต่แรกเลย
แสดงว่าแปลงนี้คือไร่อิงดาวของพี่วันเนี่ย
ครับ
คนมานี่จับเลยรู้เลยอีเขียว100%คุณผู้ชมนะ
ครับ
หรือมีแม่ค้าตลาดนอกมาจับได้ไหมหรือมีจำหน่ายอีเขียวปะเนี่ย
ใช่ใช่
เยอะใช่ไหม
รับซื้อด้วยรับซื้อด้วย
ขี่รถผ่านมาไล่อิงดาวถอดล้อไว้เลย แล้วมาขอซื้ออีเขียวพี่วันเลย คือของแท้ไง
ใช่
ทั้งลุงศรีด้วยนะครับนะพี่โออย่าไปซื้อแกก็อยู่โคราชแกไม่มาส่งหรอก
เนี่ยดูใบลำไยเนี่ย
นี่ดูใบดู
เนี่ยใบ
โอ้โห
นี่อันนี้ก็จะออกเป็นยอด
ฉันเป็นคนซื้อนะถ้าเข้าสวนไหนอ่ะถ้าใบลักษณะนี้ฉันซื้อเลย
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้อง
เอาเลย
เพราะว่าเจ้าของดูแลแน่นอน
น่าโอ้ชัดเจนมาก
นี่คือคนทำลำไยจริงๆนะครับแค่สังเกตใบเนี่ยมันวาวโอ้โหสุดยอดมาก
คุณผู้ชมสุดยอดฮะ
เป็นใบ
อันนี้
เล็กๆเราจะไม่
พี่วันมาต้นนี้โอ้โหมันเอาพี่ตีแพนขึ้นไป โอ้ขายต้นนึงไม่ได้เป็นแสนเลยดูดิฮะโอ้โห
ต้นนี้
อันนี้อายุกี่ปี
ต้นนี้เกือบ30 ปีนะต้นนี้
กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห10 กว่าปีดูดิ
30 กว่าปี
ลำไยอยู่ได้กี่ปีพี่
โอ้มันได้ตลอดนะถ้าอยู่ที่คนรับ
ถ้าไม่ตายซะก่อน
ยาวเหรอช่วยยุคนนะ
เลยเป็น100 ปีเลยนะ
เป็น100 ปีได้
เป็น100 ปีได้เลย
ลงทุนครั้งเดียว
และถ้ามันสุกเต็มที่นะ มันจะยังไงอะเนาะโอ้โหมันจะสวยแบบว่า
ระยะมาก
น้ำตาลเต็มต้นเลยเนาะ
เม็ดไหนเม็ดนั้นก็คือเงิน
นั่น
โอ้สุดยอดมากเดี๋ยว
คุยกับคนที่มันแบบทำอะไร
เดี๋ยววันเก็บตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บเทปให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยตอนมันถูกแล้วมันแก่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
จังหวะที่เราเดินคุยกันเดี๋ยวขอภาพเก่าพี่นันมาใส่นะที่มาดูตอนแรก
ได้ครับได้ครับ
นะครับจะได้เข้าใจเอามาไอ้โซนนี้คืออายุเยอะ
ครับอันนี้ต้นใหญ่ต้น 30 ปีขึ้น
30-40 แล้วนะ
30-40 ปี มันได้ผลผลิตมากขึ้นไหมต้นมันใหญ่มันต้องมากขึ้น
ปกติมันจะไม่ได้อย่างนี้นะพี่วันนะต้นแก่
ปีที่แล้วอันนี้40 กว่าต้นได้16 ตัน
โอ้โห40 ต้นได้16 ตัน
เนี่ยแปลงเนี้ย
โอ้โหฮะคุณผู้ชมเกือบล้านฮะ
เฉพาะล็อกนี้ค่ะ
ได้ดูขอความรู้เรื่องต้นสมบูรณ์หน่อยพี่นันมาพี่วันมาพี่เขาให้หน่อยดูยังไงอ่ะดูทั้งดูผิวดูเนี่ยโอ้โหดู
เนี่ยดูความชุ่มชื้นเลยตะไคร่แสดงว่าได้ความชื้นนะครับแสดงว่าน้ำสมบูรณ์ดีครับ
ข้าวฝากมันก็อยู่ของมันนะ
ดิน
ดูดิน
นี่ครับ
เห็นไหมดินสวย
ท่านผู้ชมดูดินนะครับ
พี่ตีเข้ามาดูดินหน่อย
ดินจะร่วนเลยนะครับ
คือพี่วันแกไม่หวงไงคือแกบำรุงดินไง
ใช่
พอดินดีทุกอย่างก็ดีถูกไหม
เนี่ยเพราะว่าซุปเปอร์กรีนของเรานะท่านผู้ชมเราปรับปรุงดินด้วยนะครับและข้อสำคัญตัวใหม่ของเราซุปเปอร์กรีนนะครับคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกนะครับเอ็กตร้าของเรานะฮะตัวนี้จะลงพื้นที่นะครับพบ
เร็วๆนี้
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเร็วๆนี้
ครับ
นะครับประสิทธิภาพ2เท่าเท่ากับตัวนี้2แคปซูลอยู่ในซองนี้
ก็คือที่ประธานบอกมาเมื่อวานก็คือว่า1 sachet นะครับหรือว่า1ซอง
ครับ
ฉีดพ่นได้
5-10 ไร่
ไร่
5-15 ไร่เลย
แล้วก็ฉีดผสมน้ำได้100-300 ลิตรครับ
เดี๋ยวนะถ้า200 ลิตรนะครับถ้าเป็นข้าวมันอ้อยลำไยอย่างเงี้ยนะครับ ซองเดียว 200 ลิตรใช้ซองเดียว
ซองเดียวอยู่ 2ลิตรอยู่เลยนะฮะชัดเจนมาก
ใช้ซองเดียวนะครับประหยัดมากนะครับจาก 300เหลือแค่ 200
ครับผม เหตุผล ที่ทำมาเพราะว่าแคปซูลมีการปลอมแปลงเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคเหนือ
ใช่
ล่าสุดไปหาพี่แป๊ะมา
ครับ
โอ้โหเข้าไปในพื้นที่แจกเลยครับ
ครับ
ประธานก็เลยมองว่าเพื่อป้องกันการตัดปัญหาสังเกตว่ามันจะมี test mark
ป้องกันการ ปลอมแปลงใช่ครับ
การผลิตต่างๆต่อไปนี้จะปลอมแปลงไม่ได้
ใช่ ครับ
นะครับเร็วๆนี้จะเปลี่ยนมาเป็นซองแต่ว่าแคปซูลยังมีอยู่นะ
โอ้อันนี้เครื่อง ครับก็ยังมีอยู่ก็ยังทำเรื่อยๆนะครับก็จนกว่าที่แคปซูลเราจะ
ครับผม ค่อยๆ
หมดไป
นะครับผม
ค่อยๆหมดไปคือเกษตรกรรู้แล้วนะครับว่าเอ๊ะต่อไปอีเขียวของแท้ต้องเป็น sachet เท่านั้น
ถูกต้อง
นะครับ sachet ก็คือซองนะฮะท่านผู้ชม
ครับผม ถูกต้องฮะการเก็บลำไยเก็บยังไงอยากรู้
วันเก็บให้มาชมได้เลยค่ะ
เพื่อนคือเราเก็บให้เสิร์ฟว่า
นะครับผม
จะเข้าไปดูไหมล่ะที่เขาเก็บ
เทคนิคการเก็บยังไง
อยากเห็นอยากเห็น
นี่เขาเก็บ
เห็นใช่ไหม
เดี๋ยว
อยากซื้อกลับ
ที่สำคัญอยากจะไปชิมด้วย
เราเข้าไปดู
ไปไหมล่ะ
ว่าการที่ใช้อีเขียวนี่มันหวานไหม
ใช่ไป
พาไปเข้าสวน
ซื้ออีกแล้วพี่
ได้ อย่างนี้นะวันนี้หลังรถเนี่ยสับปะรดลูกได้นะสับปะรดลูกละ4
ซื้อมา
โลซื้อต่อได้ลูกละ
ครับซื้อ
เมื่อวาน
300 บาท
ต่อได้ครับ
ขนุนลูกละ10 โลซื้อต่อได้ลูกละ500
ที่จะไปถ่ายทำนี่ก็จะไปดูลำไยด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ต้นล้ม
เผื่อเจ้าของก็จะให้
จ้า
ไปดูไอ้ต้นที่ล้มกิ่งมันล้มเนี่ยแล้วโอ้โหมันไม่ตายอ่ะ
ป่าพี่ตีตามมา นะครับค่อยๆนะโอ้สุดยอดเลยอันนี้ยังไม่พร้อมเก็บเนาะอีกเดือนหนึ่งนะ
ครับครับผม
นะครับดูฮะดูหูดู
ดกทุกต้นคุณจีวรนะครับ
ดูดิโอ้โหนะฮะดูฮะ
เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดกต้นเดียวเนี่ยโอ้โหต้นอะไรปี
แม่ต้นนี้
ยันยอดอ่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ อายุ30 ปีให้ผลผลิตขนาดนี้นะคุณผู้ชมฮะ
ครับ นะฮะ
สุดยอดพี่อ
ฮะ
นะฮะไปเดี๋ยวเดินไปต้นนู้นนะแต่ไปดูต้นลูกใหญ่ๆหน่อยนะฮะไม่หลุดขั้วเหนียวนะขั้วเหนียว
ไปดู ตัวเดียว
นะครับผม
สลัดไม่มีร่วงสลัดไม่มีร่วง
พันธุ์อะไรอ่ะลำไยพันธุ์อะไรมีพันธุ์ไหม
อันนี้พันอีดอค่ะ
อีดอ
ฮะ
อีดอ
อีดอ
ครับ
เนื้อเยอะเม็ดเล็ก
คือแต่พี่วันก็ยังบอกว่า
อันนี้โลกว่านะ
ให้ดูเลยว่าสังเกตที่ใบยังตลอดว่าใจน้ำย้ำที่ใบไง
เนี่ย
ถูก
สังเกต
การ
ต้องครับ
ที่ใบค่ะ
จับไง สังเกตที่ใบนะลำไยนะ
ใหญ่ยาวมัน
ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ทำให้เกิดปัจจัยหลากหลายรูปแบบในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะต่างๆ ที่ทำลายสุขภาพและความงามทางด้านผิวพรรณของเรา ทำให้ผิวเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร ด้วยหลากหลายสาเหตุ เช่น สภาพอากาศ แสงแดด ฝุ่นควัน มลพิษ รวมถึงปัจจัยทางด้านอายุ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่สามารถทำให้ผิวของเราเสื่อมสภาพลงได้ แต่จะทำอย่างไรล่ะ ที่จะสามารถยื้อความอ่อนเยาว์ให้อยู่กับเราได้ยาวนานที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา หลายคนพยายามหาตัวช่วยในหลากหลายวิธี เช่นปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงาม ซึ่งวิธีนี้อาจจะทำให้คุณเสียเงินจำนวนมาก บางคนสรรหาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีให้เลือกมากมาย แต่อะไรล่ะที่จะสามารถแก้ปัญหาของคุณได้อย่างตรงจุด คุณรู้จักแมงกระพรุนไหม แล้วคุณรู้หรือไม่ว่ามันสามารถช่วยแก้ปัญหาผิวพรรณของคุณได้อย่างตรงจุด ด้วยนวัตกรรมใหม่จากฝรั่งเศส แมงกระพรุนเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อว่าไฮโดรโซน และเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียว ที่สามารถย้อนวัยตัวเองกลับสู่วัยหนุ่มสาวด้วยวิธีที่เรียกว่า Cell Development Process of Transdifferentiation ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ขั้นตอนในการทำงานในแมงกระพรุนชนิดนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้มันมีชีวิตที่เป็นอมตะ เพราะด้วยสารสกัดจากแมงกระพรุนมีส่วนช่วยในการสังเคราะห์ฟิลาเกรน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิต Natural Moisturizing Factor สาร NMF นี้จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ ทำให้เกิดริ้วรอยบนผิว ผิวแห้งตึง ดังนั้นการใช้สารจากแมงกระพรุนจะช่วยเพิ่ม NMF ให้แก่ผิว ทำให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น และปกป้องผิวจากการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นสารสกัดจากแมงกระพรุนยังมีคุณสมบัติ Anti-Wrinkle ช่วยต้านริ้วรอย Anti-Age ช่วยย้อนวัยสู่หนุ่มสาว Brighten ทำให้ผิวเปล่งปลั่งสว่างสดใส Dermatone ช่วยปรับสีผิวให้เข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติ Skin Moisturization ทำให้ผิวคงความชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวัน Repair UV Damage ช่วยซ่อมแซมผิวที่เสียหายที่เกิดจากการทำลายของแสงแดด และยังเป็นคอลลาเจน phototype ที่สกัดมาจากผิวชั้นนอกของแมงกระพรุนที่มีความปลอดภัยสูง ปราศจากไวรัส และอาการแพ้อย่างแน่นอน เพราะแมงกระพรุนชนิดนี้ไม่มีพิษเหมือนแมงกระพรุนทั่วไป ผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัย เพราะได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาหรือ อย. ทำให้คุณมั่นใจได้อย่างแน่นอน และนี่คือคุณสมบัติของสารสกัดจากแมงกระพรุนธรรมชาติ ใต้ทะเลลึกจากประเทศฝรั่งเศส โปรโมชั่นพิเศษสุด 1 กระปุก 3,500 บาท พิเศษ 3 กระปุกลดเหลือเพียง 7,500 บาท โทรด่วน 087 930 7822 086 027 1944 ID Line 084 671 5111 รับประกันเห็นผลตั้งแต่ใช้กระปุกแรก Medas Anti Aging Cream ความลับของผิวสวยจากใต้ท้องทะเลลึก